เราทุกคนหายใจอยู่ในโลกเดียวกัน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ได้ฟังลมหายใจเดียวกัน เป็นคำกล่าวเปิดที่อืมชวนให้เราหยุดคิดนิดนึงนะคะ วันนี้เราจะมาลองเออเจาะลึกกันในเรื่องความสัมพันธ์ที่มันน่าทึ่งมากๆ ระหว่างสิ่งที่ดูธรรมดาที่สุดที่เราทำกันตลอดเวลาก็คือ ลมหายใจของเราเนี่ยแหละค่ะ กับสิ่งที่เรียกว่าวิสุทธิมรรค
ครับ หรือที่แปลว่าหนทางสู่ความบริสุทธิ์ของจิตใจนั่นเอง
ใช่ค่ะ โดยเราจะอ้างอิงจากแหล่งข้อมูลที่เราได้มาชื่อว่าวิสุทธิมรรคลมหายใจแห่งสามภพ ซึ่งเขามองลมหายใจในมุมที่เอ่อลึกซึ้งกว่าแค่การทำงานของปอดหรือร่างกายทั่วๆไปนะคะ
ใช่ครับ ปกติเราก็คิดว่าหายใจก็คือหายใจเนาะ เป็นเรื่องชีววิทยาไป แต่ว่าแหล่งข้อมูลนี้เขากลับนำเสนอว่าลมหายใจเนี่ยมันเป็นเหมือนสะพานเชื่อมกายกับใจ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นประตูก็ได้ครับ ที่เปิดไปสู่ความเข้าใจสภาวะจิตในระดับต่างๆ ที่ต่างกันออกไปได้เลย
น่าสนใจมากเลยค่ะ ตรงคำว่าประตูเนี่ยแหละ เหมือนกับว่าทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกของเราเนี่ยเอ่อมันมีศักยภาพบางอย่างซ่อนอยู่ มากกว่าแค่การรับออกซิเจนเข้าไปแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ แหล่งข้อมูลนี้ชี้ว่าการที่เราหันมาฟังหรือจริงๆ ก็คือการเฝ้าสังเกตลมหายใจของตัวเองอย่างมีสติเนี่ยแหละครับ มันสามารถนำไปสู่การเอ่อการคลี่คลายหรือการรับรู้สภาวะจิตที่แตกต่างกันออกไปได้จริง ๆ ตั้งแต่ระดับพื้นฐานเลยคือความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยไปจนถึงสภาวะที่มันละเอียดขึ้นประณีตขึ้นเรื่อยๆ จนถึงที่สุดก็คือความบริสุทธิ์หลุดพ้น ซึ่งในแหล่งข้อมูลนี้เขาอธิบายเป็นขั้นตอนไว้ค่อนข้างชัดเจนครับ
งั้นเป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือการลองทำความเข้าใจเส้นทางภายใน ที่แหล่งข้อมูลนี้บอกว่ามันซ่อนอยู่ในลมหายใจของเรานี่เอง ว่ามีหน้าตาเป็นยังไง มีขั้นตอนอะไรบ้าง ลองมาเริ่มแกะรอยไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ จุดเริ่มต้นตามที่แหล่งข้อมูลพูดถึงคือขั้นที่เรียกว่าปุริสธรรมชาติ ใช่ไหมคะ อันนี้คืออะไรคะ เกี่ยวข้องกับการหายใจยังไงบ้าง
อ่าเริ่มตื่นขึ้นมานิดหนึ่ง จากที่ไม่ค่อยรู้เนื้อรู้ตัว ก็เริ่มหันมาสังเกตสิ่งพื้นฐานที่สุดคือลมหายใจ แหล่งข้อมูลมองว่าลมหายใจคือสัญญาณแห่งชีวิต อันนี้เราทราบกันดี แต่ในทางธรรมเนี่ยเขามองว่ามันยังเป็นจุดเริ่มต้น หรือประตูสู่มรรคด้วย ทุกลมหายใจเข้าออกที่เราสัมผัสได้ มันคือการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของธาตุทั้งสี่ในตัวเรา คือดิน น้ำลมไฟที่ประกอบขึ้นเป็นร่างกายเรานี่แหละครับ
แต่การแค่หันมาสังเกตลมหายใจเนี่ยนะคะ มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งขึ้นได้ยังไง ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยค่ะ
คือความพิเศษมันอยู่ตรงคำว่า การมีสติระลึกรู้อย่างต่อเนื่องครับ ไม่ใช่แค่รู้ว่า เออ หายใจอยู่นะ แต่คือการจดจ่ออยู่กับลมหายใจจริง ๆ โดยไม่วอกแวกไปตามความคิด หรืออารมณ์ หรือเรื่องภายนอกที่เข้ามากระทบ พอสติเริ่มตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจ แหล่งข้อมูลบอกว่าเราจะเริ่มเห็นความจริงอย่างหนึ่งที่เอ่อน่าสนใจมาก คือจะรู้สึกว่าจิตของเราไม่ได้
ไม่ได้อยู่ในร่างกายเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่ได้ถูกขังอยู่ในร่างกายเล็กๆนี้ แต่กลับเป็นร่างกายต่างหากที่ดำรงอยู่ภายใน ขอบเขตหรืออาณาจักรที่กว้างใหญ่กว่าของจิต
โอ้โห อันนี้เป็นมุมมองที่กลับกันเลยจริง ๆ นะคะ ปกติเราจะคิดว่าจิตอยู่ข้างในกาย แต่ที่อธิบายมาคือกายอยู่ในจิต เหมือนจิตเป็นพื้นที่ที่ใหญ่กว่าร่างกายเราอีกเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากการที่เรายึดติดอยู่กับรูปกาย มาเป็นการตระหนักถึงสภาวะรู้ หรือจิตที่เป็นพื้นฐานกว่า การที่เริ่มตระหนักรู้แบบนี้แหละครับ คือสภาวะปุริสธรรมชาติที่เริ่มตื่นรู้ ซึ่งแหล่งข้อมูลเขาก็เชื่อมโยงสภาวะนี้กับก้าวแรกของความบริสุทธิ์ ที่เรียกว่า ศีลวิสุทธิ
ความบริสุทธิ์แห่งศีล
ครับ เพราะการที่เราจดจ่ออยู่กับลมหายใจในปัจจุบันขณะเนี้ย มันก็คือการฝึกฝนการควบคุมตัวเอง ไม่ให้ไหลไปตามอารมณ์ ความอยาก ความโกรธ หรือความคิดฟุ้งซ่านต่างๆ ซึ่งการควบคุมตัวเองนี่แหละ ก็คือรากฐานสำคัญของศีลนั่นเองครับ
ที่ฐาน คือปัจจุบันขณะทำให้เราไม่เผลอไปทำตามแรงกระตุ้นของอารมณ์ ซึ่งก็คือการรักษาศีลไปในตัวนั่นเอง แล้วจากจุดนี้เส้นทางการเดินทางภายในตามที่แหล่งข้อมูลอธิบายไว้จะพัฒนาต่อไปยังไงคะ เห็นมีขั้นที่เรียกว่าธาตุเดี่ยวด้วย
ครับ เมื่อผู้ปฏิบัติมีความตั้งมั่นในศีลและสติมากขึ้น จากการจดจ่อกับลมหายใจอย่างต่อเนื่อง จิตก็จะเริ่มสงบละเอียดอ่อนมากขึ้นเรื่อยๆ แหล่งข้อมูลเปรียบเหมือนน้ำที่เคยขุ่นมัวเพราะตะกอนความคิดต่างๆ พอเราอยู่นิ่งๆกับลมหายใจ ตะกอนมันก็เริ่มตก จิตก็ใสขึ้น ความคิดกังวล ความกลัวหรือความฟุ้งซ่านต่างๆ จะค่อยๆ ลดน้อยลง จางหายไป จนเกิดความรู้สึกว่าจิตกับลมหายใจ แทบจะรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลยครับ
สภาวะที่จิตสงบแล้วก็รวมเป็นหนึ่งเดียวกับลมหายใจนี้เอง ที่เรียกว่าธาตุเดี่ยว แล้วคำว่าธาตุเดี่ยวนี่มันสื่อถึงอะไรเป็นพิเศษคะทำไมถึงใช้คำนี้
ครับ แหล่งข้อมูลอธิบายว่าธาตุเดี่ยว หมายถึงการที่จิตได้สัมผัสกับสภาวะพลังงาน หรือความรู้สึกที่มันละเอียดประณีตกว่าสภาวะปกติของมนุษย์มากๆ เขาใช้การเปรียบเทียบว่าเหมือนได้สัมผัสกับพลังงาน หรือความสุขในแบบของเทวดาหรือนางฟ้านะครับ แต่ต้องย้ำนะครับว่านี่เป็นการเปรียบเทียบถึงคุณภาพของสภาวะจิต ไม่ได้หมายความว่าเรากลายเป็นเทวดาจริง ๆ นะครับ
อ๋อ เข้าใจค่ะ คือเป็นคำอุปมาถึงความรู้สึกสุขสงบเบิกบานที่มันละเอียดอ่อนมากๆ จนเหมือนไม่ใช่ความสุขแบบโลกโลกทั่วไปที่เราคุ้นเคยกัน
ใช่เลยครับ จิตในสภาวะนี้จะเต็มไปด้วยปีติ คือความอิ่มใจ ปราโมทย์คือความเบิกบาน มีความเมตตา ความอ่อนโยนแผ่ซ่านอยู่ข้างใน เป็นความสุขที่เกิดจากความสงบภายในล้วนๆเลย ไม่ได้อิงอาศัยวัตถุหรือสิ่งเร้าภายนอกเลย สภาวะนี้ก็สอดคล้องกับขั้นของความบริสุทธิ์ที่เรียกว่าจิตตวิสุทธิ คือความบริสุทธิ์ของจิตที่เกิดจากสมาธิ ความตั้งมั่นของจิตนั่นเอง แต่แหล่งข้อมูลก็ย้ำเตือนไว้นะครับว่า ถึงแม้จะเป็นสุขที่ประณีตมาก แต่มันก็ยังไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการเดินทางนี้นะครับ
อ๋อ ทำไมล่ะคะ มีความสุขละเอียดขนาดนี้แล้วยังไม่ใช่เหรอคะ
เพราะว่ามันยังคงมีผู้รู้หรือตัวตนที่กำลังรับรู้และเสวย หรือดื่มด่ำกับความสุขนั้นอยู่ครับ คือยังมีความยึดถือในความสุขนั้นอยู่ ยังไม่พ้นไปจากความยึดติดนะครับ
อ๋อ แสดงว่าแม้จะสุขละเอียดแค่ไหน แต่ถ้ายังยึดติดก็ยังไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของการเดินทางนี้ น่าคิดมากๆค่ะ แล้วจากความสุขละเอียดแบบที่เปรียบเหมือนเทวดานี้ จิตจะพัฒนาไปสู่ขั้นต่อไปได้ยังไงคะ ขั้นที่เรียกว่าธาตุเฉพาะนี่คืออะไรคะ
ครับ เมื่อจิตตั้งมั่นอยู่ในความสงบและสุขละเอียดนั้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เริ่มเห็นด้วยปัญญาว่า แม้แต่ความสุขนั้นเอง ก็ยังไม่เที่ยงยังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ จิตก็จะค่อยๆคคลายออกจากความยินดีในสุขนั้นเองครับ คือปัญญามันเริ่มทำงานในระดับที่ลึกขึ้น พอความยึดติดในสุขละเอียดจางลง ก็จะปรากฏสภาวะที่นิ่งและว่างยิ่งกว่าเดิม แหล่งข้อมูลเปรียบเทียบสภาวะนี้กับสภาวะของพรหมครับ ที่เรียกว่าธาตุเฉพาะ
พรหมในที่นี้ก็เป็นการเปรียบเทียบคุณภาพจิตอีกใช่ไหมคะ ว่าเป็นความนิ่ง ความว่าง ที่เหนือกว่าความสุขแบบเทวดาเมื่อกี้
ถูกต้องครับ เป็นสภาวะที่สงบนิ่งมาก ๆ ปราศจากความยินดียินร้าย ไม่มีความรู้สึกรักหรือชังแบบโลกโลกหลงเหลืออยู่เลย แหล่งข้อมูลบรรยายว่า เหมือนมีแต่ความสว่าง หรือแสงแห่งความรู้ที่บริสุทธิ์มาก ๆ เป็นความว่างที่ไม่ใช่ความว่างเปล่าแบบไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่เป็นความว่างที่ประกอบด้วยปัญญา ขั้นตอนนี้สำคัญมาก เพราะเป็นช่วงที่ปัญญาเริ่มเห็นความจริงของสิ่งต่างๆ อย่างชัดเจน แจ่มแจ้ง คือเห็นขันธ์ห้าแยกออกจากกัน
ขันธ์ห้า หมายถึงรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ใช่ไหมคะ การเห็นขันธ์ห้าในขั้นนี้มันต่างจากที่เราแค่รู้ตามตำราหรือเคยได้ยินมายังไงคะ
คือความจำ ความคิด แต่การเห็นในสภาวะธาตุเฉพาะนี้ คือการเห็นด้วยปัญญาที่เกิดจากสมาธิที่แน่วแน่จริง ๆ เห็นเลยว่าส่วนประกอบทั้งห้าเนี่ย รูปคือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึก สัญญาคือความจำ สังขารคือความคิดปรุงแต่ง วิญญาณคือการรับรู้ทางอายตนะต่างๆ มันทำงานประสานกัน แต่ละส่วนก็เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ไม่มีส่วนไหนเลยที่เป็นตัวเราหรือของเราอย่างแท้จริง มันเป็นเพียงแค่กระบวนการทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยเท่านั้นเองครับ
โห พอเห็นว่าไม่มีอะไรเป็นเราหรือของเราจริง ๆ มันก็คงคลายความยึดมั่นถือมั่นลงไปได้มากเลยสินะคะ
ใช่ครับ นั่นคือหัวใจเลย สภาวะที่เห็นความจริงแบบนี้แหละครับ ที่เชื่อมโยงกับความบริสุทธิ์ในระดับที่เรียกว่า ทิฏฐิวิสุทธิ คือมีความเห็นที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงแล้ว และยังสัมพันธ์กับจิตตกิเลสวิสุทธิด้วย คือการขัดเกลาชำระล้างกิเลสในระดับที่ลึกยิ่งขึ้นไปอีก พอเห็นว่าทุกอย่างเป็นเพียงกระบวนการที่เกิดขึ้น และก็ดับไปตามเหตุปัจจัย ก็จะเริ่มเข้าใจหลักธรรมสำคัญที่เรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท หรือกฎแห่งเหตุปัจจัย ที่ว่าไม่มีอะไรดำรงอยู่ได้ด้วยตัวมันเอง ทุกอย่างเชื่อมโยงอาศัยซึ่งกันและกันหมดเลย
ฟังดูเป็นสภาวะที่นำไปสู่การปล่อยวางอย่างแท้จริงเลยนะคะ จากการเห็นว่าไม่มีตัวตนที่แท้จริง แล้วเส้นทางนี้จะไปสู่จุดสูงสุดยังไงต่อคะ ขั้นสุดท้ายที่แหล่งข้อมูลเรียกว่าไร้ธาตุ
ครับ ไร้ธาตุก็คือสภาวะที่เอ่อมาถึงจุดสิ้นสุดของการเดินทางภายในตามที่แหล่งข้อมูลนี้บรรยายไว้นะครับ เมื่อปัญญาได้ทำหน้าที่แยกแยะสภาวะธรรมต่างๆ เห็นความจริงของขันธ์ห้า เห็นกระบวนการเกิดดับตามเหตุปัจจัย จนกระจ่างแจ้งแล้วเนี่ย ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ทั้งหมด รวมถึงความยึดมั่นในตัวผู้รู้ หรือจิตที่เคยรับรู้สภาวะต่างๆ มาตลอดทางนั้น ก็จะถูกสลัดทิ้งไปโดยสิ้นเชิงครับ
หมายความว่าแม้แต่จิตหรือผู้รู้ก็ไม่เหลือแล้ว เอ๊ะ มันเหมือนกันดับศูนย์หายไปเลยหรือเปล่าคะ ฟังดูน่ากลัวนิด
เอ่อแหล่งข้อมูลอธิบายคำว่าดับในที่นี้ไว้อย่างน่าสนใจมากครับ ไม่ใช่การดับแบบสูญหายไปเป็นความว่างเปล่า แต่เป็นการดับเพราะหมดเชื้อ
ๆ ดับเพราะหมดเชื้อ
ครับ คือไม่มีเหตุปัจจัยใด ๆ หลงเหลืออยู่ ที่จะทำให้เกิดการปรุงแต่ง เกิดความคิด เกิดความยึดมั่น หรือเกิดความทุกข์ใด ๆ ขึ้นมาได้อีกต่อไป มันคือความสงบระงับอย่างสมบูรณ์แบบจริง ๆ สภาวะนี้จึงเรียกว่าไร้ธาตุ คือพ้นไปจากข้อจำกัดของธาตุหรือสภาวะปรุงแต่งทั้งปวงแล้วนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ใช่การหายไป แต่เป็นการหยุดลงอย่างสิ้นเชิงของกระบวนการที่ก่อให้เกิดทุกข์ทั้งปวง เป็นความสงบที่แท้จริงนั่นเอง
ใช่ครับ ซึ่งในทางปฏิบัติภาวนาเนี่ย แหล่งข้อมูลเขาก็เทียบเคียงสภาวะไร้ธาตุนี้กับสภาวะของพระอรหันต์ผู้ที่สิ้นกิเลสโดยสมบูรณ์แล้ว และก็ตรงกับขั้นสูงสุดของความบริสุทธิ์ตามหลักวิสุทธิมรรคที่เรียกว่าญาณทัศนวิสุทธิ คือความบริสุทธิ์ที่เกิดจากปัญญาอย่างรู้แจ้ง ญาณ และการเห็นตามเป็นจริง ทัศนะอย่างสมบูรณ์ที่สุด เมื่อถึงจุดนี้แล้วก็ไม่มีอะไรต้องแสวงหา ไม่ต้องทำอะไรอีกต่อไป เพราะได้บรรลุถึงที่สุดแห่งทุกข์ คือความดับทุกข์โดยสิ้นเชิงแล้วนั่นเองครับ
เป็นการเดินทางจากลมหายใจธรรมดาธรรมดาของเรานี่เอง ค่อยๆ ผ่านการฝึกฝนสติสมาธิ จนเกิดปัญญาเห็นความจริงและนำไปสู่การดับทุกข์ได้ในที่สุด น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ ทีนี้มีประเด็นหนึ่งที่คิดว่าสำคัญมากเลย และแหล่งข้อมูลดูจะเน้นย้ำเป็นพิเศษ คือแนวคิดที่ว่า วิสุทธิมรรคเส้นทางที่อยู่ในลมหายใจเดียวกัน อันนี้หมายความว่ายังไงคะที่ว่าสามภพคือมนุษย์ เทวดา พรหมไม่ได้อยู่ไกลกันเลย แต่อยู่ในลมหายใจเดียวกันเนี่ย
นี่คือแก่นสำคัญที่แหล่งข้อมูลนี้ต้องการจะสื่อเลยครับ คือเขาไม่ได้มองว่าภพภูมิของมนุษย์ เทวดาหรือพรหมเนี่ย เป็นสถานที่ที่อยู่คนละมิติ หรือเราต้องเดินทางไปเกิดที่นั่นที่นี่หลังจากตายไปนะครับ แต่เขามองว่าภพเหล่านี้จริง ๆ แล้วคือสภาวะของจิตที่แตกต่างกัน ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถปรากฏและสัมผัสได้ภายในลมหายใจเดียว หรือภายในจิตดวงเดียวของเรานี่แหละครับ ขึ้นอยู่กับระดับความละเอียดหรือความหยาบของจิตในขณะนั้นๆ
อธิบายเพิ่มได้ไหมคะว่ามันเชื่อมโยงกันยังไง จิตหยาบ จิตละเอียดกับภพภูมิในลมหายใจเดียวเนี่ย
ครับ แหล่งข้อมูลอธิบายประมาณว่า ถ้าจิตของเรายังหยาบอยู่ ยังฟุ้งซ่าน วุ่นวายอยู่กับรูปเสียง กลิ่นรสสัมผัสภายนอกเป็นหลักเนี่ย เราก็กำลังรับรู้โลกในแบบของมนุษย์ หรือที่เรียกว่าปุริสธรรมชาติ แต่ถ้าเราฝึกฝนสติสมาธิ จนจิตเริ่มสงบเริ่มละเอียดขึ้น เราก็จะสามารถสัมผัสกับความสุข ความปีติ ความเบิกบานที่ประณีตขึ้น ซึ่งเปรียบได้กับสภาวะของเทวดาหรือธาตุเดี่ยว และถ้าจิตสงบนิ่งยิ่งกว่านั้นอีก จนเข้าถึงความว่าง และความรู้ที่บริสุทธิ์ ก็เปรียบได้กับการสัมผัสสภาวะของพรหมหรือธาตุเฉพาะ และท้ายที่สุด ถ้าจิตได้รับการขัดเกลาจนบริสุทธิ์หมดจดจริง ๆ ก็จะหลุดพ้นไปจากสภาวะหรือภพภูมิทั้งปวง หรือก็คือสภาวะไร้ธาตุนั่นเองครับ ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นและเปลี่ยนแปลงได้ในจิตดวงนี้แหละครับ ผ่านการฝึกฝน โดยอาศัยลมหายใจเป็นฐานสำคัญ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันเหมือนกับการปรับคลื่นวิทยุเลยนะคะ จิตเราเหมือนเครื่องรับ ลมหายใจและการฝึกฝนก็เหมือนการหมุนปุ่มปรับจูน ถ้าจูนหยาบๆก็รับได้แต่คลื่นมนุษย์ ถ้าจูนละเอียดขึ้น ก็รับคลื่นเทวดา คลื่นพรหมได้ และถ้าจูนจนพ้นไปเลย ก็คือหลุดพ้นจากทุกคลื่นไปเลยแบบนี้หรือเปล่าคะ
โอ้ เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากครับ เห็นภาพเลย ดังนั้นวิสุทธิมรรคหรือหนทางแห่งความบริสุทธิ์ จึงไม่ใช่ถนนภายนอกที่เราต้องเดินทางไปไหนไกลๆเลยครับ แต่มันคือการเดินทางภายในใจที่ใกล้เพียงแค่ลมหายใจเดียวที่เรามีอยู่กับตัวตลอดเวลานี่เอง ในแหล่งข้อมูลมีคำกล่าวที่สะท้อนเรื่องนี้ได้ดีนะครับ อย่างเช่น ผู้ที่รู้จักฟังลมหายใจ ย่อมรู้จักฟังเสียงของจักรวาล
และอีกประโยคที่จำได้ก็คือ ผู้ที่เห็นความนิ่งในใจ ย่อมเห็นหนทางแห่งมรรคในทุกวินาที ซึ่งก็ตอกย้ำว่าคำตอบหรือเส้นทางนั้น มันอยู่ตรงนี้ที่ปัจจุบันขณะที่ลมหายใจของเรานี่เอง ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย
ถูกต้องครับ ทุกอย่างอยู่ที่การหันกลับมามอง มาฟังสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด คือลมหายใจและสภาวะจิตของตนเองนี่แหละครับ
เอาละค่ะ เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นอีกครั้งนะคะ การเดินทางภายในจิตใจตามที่แหล่งข้อมูล วิสุทธิมรรค ลมหายใจแห่งสามภพนำเสนอ ซึ่งคลี่คลายออกมาจากการเฝ้าดูลมหายใจ ก็มีสี่ขั้นตอนหลักๆ คือ หนึ่ง. ปุริสธรรมชาติ การตื่นรู้ในลมหายใจ เริ่มเห็นว่ากายอยู่ในจิต อันเนี้ยเชื่อมกับศีลวิสุทธิหรือความบริสุทธิ์ทางศีล สอง. ธาตุเดี่ยว การสัมผัสความสุขละเอียดประณีตเหมือนเทวดา ผ่านจิตที่สงบเป็นสมาธิ อันนี้ก็เชื่อมกับจิตตวิสุทธิ หรือความบริสุทธิ์ทางจิต สาม. ธาตุเฉพาะ การเข้าถึงความว่างอันบริสุทธิ์ เหมือนพรหม เห็นความจริงเรื่องขันธ์ห้าว่าไม่ใช่ตัวตน อันนี้เชื่อมกับทิฏฐิวิสุทธิ ความบริสุทธิ์ทางความเห็น สี่. ไร้ธาตุ ความดับสนิทแห่งกิเลสและความทุกข์ เพราะหมดสิ้นเหตุปัจจัยแล้ว อันนี้ก็คือญาณทัศนวิสุทธิ ความบริสุทธิ์ทางปัญญาอย่างรู้ใช่ไหมคะ
ครับ ครบถ้วนเลย และหัวใจสำคัญที่สุดที่เราได้คุยกันมา ก็คือว่าเส้นทางทั้งหมดนี้ หรือวิสุทธิมรรคเนี่ยไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลย มันเชื่อมโยงและสามารถเข้าถึงได้ผ่านการฝึกฝน การรู้ลมหายใจอย่างมีสติ ซึ่งเป็นเครื่องมือหรืออาจเรียกว่าเป็นกุญแจสำคัญ ที่เราทุกคนมีติดตัวอยู่ตลอดเวลา ไม่เคยหายไปไหนเลยครับ
มีข้อความปิดท้ายจากแหล่งข้อมูลที่คิดว่าสรุปภาพรวมได้งดงามแล้วก็ทรงพลังมากๆเลยค่ะ เขากล่าวว่า ในความเงียบของลมหายใจ มีทั้งเทวดา พรหมและพระอรหันต์อยู่ในจิตดวงเดียว รอเพียงผู้รู้จักฟังจะหันกลับมามอง
โอ้โห
ครับ ซึ่งก็สอดคล้องอย่างยิ่งกับอีกคำกล่าวที่ว่า ลมหายใจของสามภพก็คือวิสุทธิมรรคที่มีอยู่ในตัวเราเอง มันเป็นการย้ำเตือนว่า ศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงและเข้าถึงความบริสุทธิ์นั้น จริงๆ มันมีอยู่แล้วภายในเราทุกคนนี่เองค่ะ
นับว่าเป็นการเจาะลึกที่ให้มุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับลมหายใจจริง ๆ นะครับ จากเรื่องที่ดูธรรมดาสามัญมากๆ กลายเป็นประตูสู่ความเข้าใจภายในที่ลึกซึ้งได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ เป็นจริงดังที่แหล่งข้อมูลนี้เสนอว่า เส้นทางแห่งการขัดเกลาจิตใจทั้งหมดนี้ มันดำรงอยู่ในทุกลมหายใจของเราจริง ๆ เนี่ย การที่เราลองหันกลับมาใส่ใจ สังเกตลมหายใจของตัวเองดูบ้างอย่างจริงจังเอ่อแม้จะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้น ๆ ในชีวิตประจำวันก็ตามเนี่ย มันอาจจะเปิดมุมมองใหม่ๆ หรือนำมาซึ่งความเข้าใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตและจิตใจของเราเองได้อย่างไรบ้าง อันนี้คงเป็นคำถามที่แต่ละคนต้องลองค้นหาคำตอบผ่านประสบการณ์ตรงของตัวเองดูนะครับ